ก็มาเอาใจฟังสายเกม One Piece กันบ้างนะคะ เห็นตัวอย่าง One Piece Live Action ภาคที่ 2 มาแล้วนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงหรือว่าอยากดูกันมากๆ วันนี้ก็เลยเอาเกมมาให้เล่นกันพลางๆไปก่อนนะ ก็จะมีทั้งสไตล์แนว Fighting ต่อสู้นะคะ แนว Turn Based RPG แล้วก็อะไรอีกทุกคนต้องไปรับชมคลิปเต็มๆกันนะ เอาละก่อนจะไปรับชมกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องของเรากันด้วย จะได้หาเกมแนวใหม่ๆหรือว่าสไตล์ที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบมาฝากกันนั่นเองค่ะ งั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่าไหมไปเลยค่ะ let's go เริ่มต้นกันด้วยที่กับตัวเกมทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะกับ One Piece Bounty Rush โดยก็จะมีด่านให้เราเลือกเล่นมากมายนะคะ แต่โหมดการเล่นหลักของตัวเกมนั้นก็คือโหมดการปะทะกันแบบ 4 vs 4 ซึ่งสามารถเล่นแบบออนไลน์ได้ เป้าหมายของเราก็คือต้องรวมพลังกับคนในทีมถึง 4 คน เพื่อไปปะทะคนเล่นอีกฝ่าย แล้วก็ถล่มหีบสมบัติที่อยู่ในฐานของอีกฝ่ายให้ได้ โดยระหว่างทางนั้นคนเล่นก็สามารถพังถังที่มีของกินต่างๆ เพื่อเพิ่ม status ให้กับตัวละครตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเลือด พลังโจมตีหรือว่าพลังป้องกัน นอกจากนี้ระหว่างการเล่นนะคะ ก็จะมีบอสเกิดมาในเกมด้วย ซึ่งแปลว่านอกจากคนเล่นต้องปะทะกับคนเล่นกันเองแล้ว คนเล่นยังต้องระวังบอสที่โผล่มาในฉากด้วยนะคะ แล้วตัวละครจาก One Piece นะคะมากันครบ พร้อมท่าโจมตีตรงตามต้นฉบับแปะเป๊ะๆดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ
何する気だ。やめときな。
One Piece Treasure Cruise ตัวเกมนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบเนื้อเรื่องนะคะที่ตามแบบต้นฉบับเป๊ะๆเลยนะ แล้วก็ยังมีการต่อสู้ในสไตล์ RPG Turn Based กันด้วย ก็จะเล่าเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ จากเด็กน้อยที่หมู่บ้านฟูชา และได้พบกับกลุ่มโจรสลัดผมแดง นั่นก็คือแชงคูสกัปตันกลุ่มโจรสลัดนั่นเอง และเขานะคะก็ได้ชื่นชมแชงคูสเป็นอย่างมาก จึงมีความฝันว่าโตขึ้น จะรวบรวมพรรคพวกที่เก่งไม่แพ้กลุ่มแชงคูส แล้วก็กลายเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้ มาที่ฝั่งของวิธีการเล่นกันบ้างนะคะ เราก็สามารถแตะที่ตัวละครแล้วก็ทำการโจมตี หากเราแตะที่ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็จะเกิดเป็น chain combo นะคะ สามารถโจมตีต่อเนื่องได้อย่างรุนแรง ตาม combo ที่เรากดได้เลย ก็เอาวิธีเล่นคร่าวๆไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถไปดาวน์โหลดแบบเต็มๆเล่นกันได้เลยนะ
麦わらパンクのおっさんも頼む。任せとけ。
เกม 3 One Piece Card Game ตัวเกมนี้จะเป็นเกมฝึกให้เราได้สัมผัสกับเกมการ์ดที่ซื้อขายเกมการ์ด One Piece นะคะ เหมือนตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นแอปสอนละกันนะคะ ที่จะสอนเราเกี่ยวกับท่าพื้นฐานในเกม การทำงานของ turn วิธีการใช้การ์ด แล้วก็ระบบการโจมตีพื้นฐาน มีทั้งโหมดการฝึกสอนและก็โหมดการต่อสู้ฟรี ทุกคนก็สามารถไปทดลองเล่นกันดูก่อนก็ได้นะคะ เกม 4 King of Sailing เรานะคะและก็เพื่อนร่วมทางจะได้ดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรลึกที่หน้าน้ำนั้นก็จะเต็มไปด้วยศัตรูมากมาย ทุกฉากในตัวเกมนี้นะคะ ได้รับการออกแบบและขัดเกลาอย่างพิถีพิถัน จะมาพร้อมด้วยการต่อสู้แบบแนว turn-based นะคะ ที่เราจะได้เลือกตัวละครที่เราชื่นชอบหรือว่าสนใจนำไปต่อสู้กับศัตรูฝ่ายตรงข้าม ที่ก็สามารถเลือกได้ถึง 6 ตัวละครกันเลยนะคะ เมื่อสามารถผ่านด่านไปเรื่อยนะคะ ก็จะได้รับEXP มานำไปอัปเกรดตัวละครหรือว่าสามารถซื้อตัวละครใหม่ๆได้ และบอกเลยว่าแอนิเมชันท่าโจมตีนะคะ เหมือนในอนิเมะต้นฉบับเป๊ะๆเลยนะ ทุกคนน่าจะชื่นชอบลองดาวน์โหลดเล่นกันได้ค่ะ Stick Pirates เป็นเกมแนวต่อสู้ fighting 3 ต่อ 3 นะคะ ที่ตัวละครก็จะมาแนว stick นะ แน่นอนว่ามาพร้อมด้วยธีมการ์ตูนจากเรื่อง One Piece เลย ด้านการต่อสู้หรือว่าการควบคุมก็เล่นง่ายมากๆ เพียงแค่เราต่อสู้หรือว่าใช้ combo ต่างๆนะคะ และแอนิเมชันก็มาจากเรื่อง One Piece หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครโซโลซันจิหรือว่าลูฟี่เองนะคะท่าไม้ตายต่างๆ ก็มีให้เพื่อนได้พบเห็นกันในตัวเกมนี้ด้วย และโหมดการเล่นนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่การต่อสู้เท่านั้น ยังมีโหมดเนื้อเรื่อง โหมดการพัฒนาตัวละคร โหมดการต่อสู้แบบคลาสสิกนะคะ หรือว่าโหมดอะไรอีกมากมายที่ทุกคนต้องไปสัมผัสกันเอง ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ
イフリートジャンブ。
เกม 6 นะคะ Unrival Pirates เกมนี้เป็นเกมแนว Idle AFK นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ One Piece โดยจะพาผู้เล่นเข้าสู่การต่อสู้ที่มารีนฟอร์ด เกมนี้เราก็สามารถเล่นสะสมทรัพยากรได้แม้จะออฟไลน์อยู่นะคะทำให้การเป็นราชาโจรสลัดนั้นง่ายขึ้น ตัวเกมจะมีตัวละครแล้วก็ไอเทมหายากมากมายพร้อมกับรางวัลนะคะ เพื่อประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เริ่มต้น ก็อย่างแรกนะคะ เพื่อนๆสามารถสร้างทีมในฝันจากตัวละคร และก็ไอเทมที่เราคุ้นเคยจากเรื่อง One Piece กันได้เลยนะ การโจมตีจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ทางตัวเกมยังมีระบบ quest แล้วก็กิจกรรมมากมายให้ผู้เล่นได้เข้าร่วม สามารถดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เลยค่ะ
イフリートジャンブ。
あったか？悪かったな、お前ら。
อันดับ 7 Grand Line Vanguard เกมนี้เป็นเกมแนว RPG แบบ Open World นะคะ ที่จะให้ผู้เล่นได้ออกเดินทางตามหาเบาะแสสู่วันพีชบนเกาะต่างๆ ต่อสู้กับเหล่าทหารเรือและก็ศัตรูฝ่ายต่างๆ ผ่านการรวบรวมตัวละคร และก็จัดทีมสำหรับการต่อสู้แบบอัตโนมัติ ด้วยการนำเสนอผ่านเส้นเรื่องตามแบบต้นฉบับ พร้อมกับความสนุกที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ ด้านวิธีการเล่นนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกตัวละครที่เราชื่นชอบ เลือก skill อาวุธ แล้วก็สไตล์การเล่นของตัวเอง วางตำแหน่งที่ต้องการและต่อสู้แบบ Turn Based ได้เลยค่ะ ถ้าสนใจนั้นดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ
シエンフルールウィング。海で名を上げることが怖くて海賊がやれるか。
ไปกันต่อค่ะ One Piece Burning Wheel เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG นะคะ ที่จะฝังเราลงไปในอาณาจักรของ One Piece ขณะที่ก็พยายามทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จ ขณะก็ได้สนุกไปกับการสนทนากับตัวละครอื่นๆนะคะ และเข้าร่วมการต่อสู้แบบตัวต่อตัวสุดเข้มข้น นอกจากนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถแตะที่แต่ละภารกิจ เพื่อให้ตัวละครของเรานะคะ เคลื่อนที่อย่างอัตโนมัติ อีกทั้งด้านบนของหน้าจอ จะมีแผนที่ที่สามารถเห็นตำแหน่งปัจจุบันของเรา และบอกตำแหน่งสิ่งที่เราต้องการไปได้ การต่อสู้เป็นแบบแนว Turn Based นะคะ แล้วก็จะได้เห็นภาพกราฟิกที่สามารถเห็นลำดับของการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ทำให้รู้เลยว่าตัวละครของเรานะคะ ตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ ถ้าชอบสไตล์ MMORPG ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะคะ อันดับ 9 Pirates Awakening เกมนี้เป็นเกมแนวสไตล์ต่อสู้ Fighting อีกเช่นเดิมนะคะ ที่มาพร้อมด้วยโมเดลตัวละคร 3 มิติแบบแอนิเมชันเต็มรูปแบบ แถมที่ดีกว่านั้นนะคะ มาพร้อมด้วยเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับ ที่ทำให้ทุกการต่อสู้และ cutscene มีชีวิตชีวา ก็จะให้เราได้สร้างทีมนะคะ ตัวละครจาก One Piece และร่วมการต่อสู้แบบTurn Based นะคะ เชิงกลยุทธ์ ตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถเฉพาะตัวตามแบบฉบับอนิเมะ ก็สามารถไปท้าทายพิชิตบอสนะคะ แล้วก็เป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยนะ ลองดาวน์โหลดเล่นกันค่ะ อันดับ 10 นะคะ ตัวเกมก็จะเป็นชื่อภาษาจีน แต่แอดมินแปลออกมาได้เป็น Warrior of the Sea นั่นเอง ก็ตัวเกมนี้จะคล้ายกับเกมก่อนหน้านี้เลยนะคะ ที่เราจะได้มุ่งหน้าไปน่านน้ำมหาสมุทรที่ก็จะได้ต่อสู้กับพวกศัตรูนะคะ กับพวกเหล่าทหาร ซึ่งที่การต่อสู้จะมาในสไตล์ Turn Based RPG ก็อาจจะมีการซ้ำๆเดิมๆไปบ้างนะคะ แต่ที่อยากชมเลยคือแอนิเมชันการต่อสู้หรือว่าท่าโจมตีท่าไม้ตายต่างๆทำออกมาได้เหมือนต้นฉบับแบบอนิเมะเป๊ะๆ แถมยังมีโหมดการเล่นหลากหลายด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปทดลองเล่นกันดูได้เลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับเกมมือถือแนว One Piece หวังว่าทุกคนที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้จะได้เกมกลับไปเล่นกันนะคะ แล้วข้อมูลแต่ละเกมมีตรงไหนที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะให้กำลังใจแอดมินสามารถทำได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันแล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ ยังไงในวันนี้แอดมินได้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ